โอเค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  ดีรูเหรอ ดีคาเนียม เกิดเครื่องป้องกันเมื่อคุณภาพเกิด เป็นบวก10มันจะไม่ถูกทำลายหรือสูญหาย รับประกันความปลอดภัยในอุปกรณ์ของท่าน ใช้อัปเกรดชุดเกราะตั้งแต่ระดับ7ขึ้นไป ชุดเกราะนั้นจะไม่สูญหายไป เย่เย่พี่เกิลพี่เกิล เย่ เสื้อก็มาบวก9แล้ว เหลือรองเท้ากับเสื้อไหนแพงสุดครับพี่เคิล โอเคโอเคเสื้อเบาใจไปแล้วเหลือรองเท้า โอเค วู้โอเค ก็พอไปก่อนนะแล้วกันนะเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมคลิปกันนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆ